เอ็นดูธนดล นางจะไม่ค่อยร้องค่ะทุกคน นางก็จะเดินตามไปปลายหยอกเขากวนเขาอยู่นั่นแหละ ทำไมรู้ไหมนางกึ่มแล้วทุกคน นางไปไม่ได้ นางกึ่มกึ่มนางจะร้องผิดร้องอะไรอย่างนี้ไงก็เลยแบบให้เพื่อนร้องมีความสุข อยู่กับเพื่อนมีความสุข เอ็นดู สนุกสนานมากวันนี้น่ารักมากทุกคน บุ๋มเอามาให้ทุกคนดูนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วยังมีอีกทีคอนวันนี้ก็คือเนาะอันนี้เป็นคอนของเมื่อวานที่บุ๋มลง ก็ สนุกสนานน่ะ น่ารักอ่ะทุกคนไปซื้ออีกนะคะ คอนวันที่ 9 อีกวันหนึ่งเป็นคอนคู่เหมือนกัน ไปซื้อ Streamlight ได้ ใครซื้อไม่เป็นทักมาหาบุ๋ม เดี๋ยวบุ๋มสอนวิธีการซื้อให้ ราคา บัตรก็ ประมาณ100กว่าบาท ประมาณนี้ค่ะ ก็ซื้อแล้วเข้าไปดู สนุกสนานน่ารักทุกคนซื้อเหอะ อยากให้เข้าไปดูกันเยอะๆ มันน่ารักจริงๆ บอกเลยนี่แค่จิบจิบ
ใจไว้ก่อนอยากเข้าไปใจไว้ก่อน
ไว้ก่อน เข้าไป
ใจไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อันตรายใจไว้ก่อน อยู่ในปาร์ตี้แล้วงานก็ว่าเยอะเธอสวยเซ็กซี่แล้วงานก็ว่าเยอะแล้วเราเป็นผู้ชายชอบเต้นกันไปเยอะ
เข้าไปเข้าไป
ไป
อยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไปเยอะสวยเซ็กซี่
แล้วงานก็ว่าเยอะ
เราเป็นผู้ชายชอบเต้นกับไปเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยกับไปเยอะ
รักสนุกเสียงมาหนึ่งที
นันตปัจจิเยปฏิเทเทนาอปฏิยาปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิคืนคืนคืนอปฏิเยว่าไงว่าไงว่าไง
อันนั้นปัจเจเยอปัจเทเทนาอปัจเจยาอปัจเทเทคืออปัจติโตอปัจติคือคือคืออปัจติเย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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อภิวาทนสีลิสสะนิจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อย อันนั้นปัจจิ
อปัจเทเทนาอปัจเจยาอปัจติเทเทคืออปัจติโทอปัจติคือคืออปัจติเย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  เยอปัจติเทเทนาอปัจจยาอปัจติ เทเทคืออาปาติโชอาปาติคือคือคืออาปาติเย
ชีเอปฏิเทเทนาอปติยาปฏิเทเทคืออปติโทอปติกึดกึดกึดอปติเย แช่แม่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 
เอวมาเอวมา ว่า เพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เลเลลังกาเลเลลังกาที่นี่จ้าที่นี่จ้า เลเลลังกาเลเลลังกาที่นี่จ้า เลเลลังกาเลเลลังกาที่นี่จ้าที่นี่จ้าออกมา เลเลลังกาเลเลลังกาที่นี่จ้าออกมา อะไรเนี่ย
เอ้ารับเหรียญจิมมี่จ๋า
โอ้ย
ฉันคงไม่มองเพียงเล็กไปหน่อยหนึ่งแต่ใจมันต้องก็ใจมันรักจะมองไงฉันมีไม่เท้ามัน
วันนี้มาไหว้พระพิฆเนศ
ไปถ้าเธอเป็นใจจะเสกให้เธอที่ต้องเลย
เอามาเอา
จะวนจะเวียนจะวนจะวายจะปวดหัวถ้าเธอก็กลัวก็ให้เธอรีบไปหาเลยทำเป็นลีลาแบบแล้วที่จะทำฉันระวังตัวเลยจะคิดไม่ก่อนที่แกล้งเธอ
จะไปการจะให้เธอปั่นป่วนจะตอนเธอกับฉันแน่นอน จะตามเธอมันไม่ให้หยุดหย่อนยิ่งเจอต้องมาเจอไว้บนนี้ละจอ โอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้
ถ้าเธอไม่รักก็คงต้อง
โอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกย
ถ้าเธอไม่รักก็คงต้อง
มุอีมุอีปลีปลีปะรักกะโอลากะโดโอลาโกโอเลล่ามุอีมุอีปลีปลีปะรักกะโอลากะโดโอลาโกโอเลล่า
ขอถามตรงๆได้ไหมพี่ อันนี้เอามาให้นกไปหรือเอามาไหว้พระพิฆเนศเนี่ย กูเคยไหว้พระพิฆเนศแบบนี้แหละ
ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยได้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาที่ได้ไหม
ขออนุญาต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 ดื่มก่อนนะครับดื่มก่อน เดี๋ยวดิ โอ้ยถึงรีบไปไหนวะ เฮ้ยไม่ต้องรีบหรอกครอบครัวเรา
โอเคนะคะ สูงสูงสูง โอ้ โอ้
โอเค
โอ้
ทีมแม่คุณร้องอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เอาสไตล์เขาเนาะสไตล์เขาเนาะ
โอ้
โอ้ย อภัยกันเลยเอาไอ้นั่งนี่ไปเก็บด้วยครับ โอ้ โอ้ โอ้ยเกือบตายกู
คือหลังหา
โอ้ย ละเส หัวใจ เพื่ออ่านไป จี โอเคนะคะ ดูกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะชอบมาหากัน
รู้หรือบ้างหรือเปล่า โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ ยอดมากครับ กล้าเตะได้ราคาหลายหมื่นไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำลงไปจริงๆครับ
ที่เห็นว่าเราไอ้มันแบบว่าเพิ่งจะ modify นะ
ใช่เลยใช่เลย
ไว้ลองสักทีจะลุยซาที่ถอยหนึ่งไม่ได้กลัวก็แบบว่าถอยลงมาตั้งโดนะ
ใจเลยใจเลย
ไว้เลยแล้วเธอจะติดใจเธอเอ้ยไม่เคยจะอายก็แบบว่าเขินพอเป็นสไตล์นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ความรู้เธอจะโดนใจคนซ้ายเรามีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ชัวร์เลยเราจะเข้าไป
สร้างกันแบบแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจสร้างกันแบบใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นสร้างกันแบบมันก็เลยต้องถอยถอยทุกทียิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งเจอ
ยิ่งเจอ ยังไงบ้าง
สร้างกันแบบสั้นๆแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจสร้างกันแบบใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นสร้างกันแบบมันแต่ต้องถอยถอยทุกทียิ่งเจอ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 
ตาย